สวัสดีครับ เคยได้ยิน ชื่อแจ็ค
Ever heard of Jackson Skinner?
สันสกินเนอร์ไหม เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อน
He's head of product development at Facade.
เราต้องอ่านนิตยสารหลาย
Man, we must read different magazines.
ๆฉบับและไอ้สารเลวนั่น
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran.
ก็ทำเงิน มหาศาล จากการขายข้อมูลลูกค้าให้กับผู้เสนอราคา
He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
สูงสุดจาก มอสโกไปยังเตหะรานเขาเป็น โอเคหมาใจเย็นๆใจเย็นๆ
Okay, dog, chill. Shit, chill.
ผมจัดการให้แล้วเพื่อนเป็นยังไง
I got you. Now, what's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls.
บ้าง ผมได้รับ ข้อมูลที่เชื่อถือ ได้ว่าเขาชอบผู้หญิงทำงาน
There's a regular he likes to pick up in La Puerta.
มีลูกค้า ประจำที่เขาชอบไปรับ ที่ลาปู
Stake her out, and she should lead you to Skinner.
ต้าลองพาเธอออกไป สิแล้วเธอจะพาคุณไปหาสกินเนอร์
I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price.
เดี๋ยว ส่งที่อยู่ไปให้นะ ขอเช็ค
<laughs>
All right, homie.
หุ้นก่อน
I'll be in touch.
โอเคเพื่อนผมจะติดต่อกลับไปแล้วกัน ขับรถไปจุดบริการโสเพณี เฮ้ย โซนนี้มันมีผู้หญิงขายตัวเหรอวะ เออ เดี๋ยว quest เสริมน่าเล่นเหมือนกัน ไม่รู้จะได้ไหม คงไม่ได้มั้ง มันเป็นไปตาม quest หลัก ภารกิจหลัก เออ สวัสดีครับคุณพี่เพื่อนๆ น้องๆ เล่นเกม Grand Theft Auto V จี ที เอ ห้า ธีรวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ New Gamer เล่นวิดีโอเกม เล่นพากย์แปลตามฟับ part ที่ ยี่สิบแปด ตอนที่ ยี่สิบแปด พากย์ตามไอ้ที่ผมพอเข้าใจบ้างนิดนึง โอเค เฮ้ย เราขี่เลยนี่ ไปตามจุดสีฟ้าน่ะล่ะ เออ กลับรถผิด เลี้ยวตรงนี้สิ โอเค ตรงไปอีก หลังจากคุยโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว มาที่จุดสีฟ้า เลี้ยวตรงนี้ก็โค้งนี้ โอ้ย what
Damn, that must be my girl.
เราต้องขับรถขอไป ขับรถไปอีกข้างหน้า ดูสิ คุยกันนิดนึงหน่อย บีบแต่ปิ๊ดปิ๊ดโสเภณี
No browsing.
ไม่ต้องดู หรอกซื้อเลยหรือลา
It's buy now or bye-bye, honey.
ก่อนหน้าที่รัก
Yeah, yeah, I hear you.
ใช่ใช่ผมได้ยินคุณ โอเค เราจะขับขี่ไปข้างหน้า มาจอดดู
Just get the fuck out of here, Nutless.
ออกไปจากที่นี่ซะ ไอ้บ้าเอ้
How am I supposed to do any business with you creeping me?
ยผม ฉัน จะไม่ยุ่งอะไรกับเธอที่คอย
Girl, it's a fucking free country.
หลอกฉันอีก
This ain't your sidewalk.
สาวน้อยประเทศนี้มันเสรีสมัตินี่ไม่ใช่ทางเท้าของเธอนะ เดี๋ยวรอเหยื่อ โอเค ขายบริการ ผู้หญิงขายบริการ มาขายอะไรตรงจุดนี้ เออ อ่ะ
Hey, baby.
เฮ้ย ที่รัก คุณคิดถึงผมไหม
You miss me?
I was starting to think you weren't coming.
ฉันเริ่ม คิดว่าคุณจะไม่มาซะแล้ว
Oh, I always come.
ผมมาเสมอ
Aw, you such a smooth talker.
คุณเป็นคนพูดจาไพเราะมาก ลอบสังหารผู้ชายคนนี้ซะ
What's this guy's problem?
ไอ้นี่มันมีปัญหาอะไรวะ
You know, I don't even feel bad about
ขี่ ตามหลังกูอยู่ได้ ส่งกระสุนนี่ไง ปัญหาก็คือกระสุน <laughs> ยิง ตุยเรียบร้อย อืม เหมือนเราแบบมาซุ่มดักรอ โอเค ได้เงิน เก้าสิบเอ็ด บาท โอ้โห เงินน้อยจัง เราก็ที่จริงเรามีเงินอยู่เจ็ดแสนกว่าบาทนะซื้อที่ ซื้อ safe house ไม่ใช่ safe house ดิเป็นที่อะไรเป็นเอาใครใครมาเล่นด้วยนี่นี่นี่ โอเค คันเอบีบบีบแต่ค้างไว้แสดงว่ามันตุยแล้วอืม หัวจุ่มพวงมาลัย ขับรถไปต่อโอ้ยเฉียวเอ้าตำรวจตำรวจเอางานเข้าแล้วหนีหนีหนี หลบหนีเอ้ย ทำไมมาเส้นนี้วะ มันเป็น มันทางกลับรถเอ้มอเตอร์เวย์เลยเป็นยูเทิร์นบนสะพาน โอเคขับรถหนีตำรวจตามเคย ที่เล่นมาหลายๆ part เอาล่ะตอนนี้ก็คือคือช่วงหลบหนี อยู่ในภารกิจนะเหมือนบังคับให้เราหนี มันไม่มีทางลงเลย อ่ะกลับมาทางนี้ย้อนสอน เอ้าคันนี้เออ โอเคคันนี้ก็โอเคอยู่ เร็วอยู่ เอา มันมาดักหน้าเหรอ กลับรถ กลับรถ อืม โอเคเราต้องยิงยาวอย่างเดียวแล้ว จ้าเอจนได้ จ้าเอมาแล้ว นี่แน่ ลงจากรถเดี๋ยวนี้ จอดรถไว้แล้วลงจากรถเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดรถลงจากรถเดี๋ยวนี้มอบตัวซะเอ้าโอ้โหชนเสานี้เสานี้ไม่แตกด้วย เออ บัดทีไอ้เสาไฟจราจรไฟแตกเพราะงั้นเสาแตกเพราะงั้น แอล อาร์ พี ดี โอ้โห ต้องมา เอารถคว่ำรถคว่ำ เอาเอาเอาโอ้โหรถคว่ำ อ้าวซวยแล้วรถคว่ำเอาไปได้อีกโอ้โหเขาเรียกว่าคว่ำยังไม่สุด ตำรวจตามโอ้โหฝากระโปรงหน้าเปิดเรียบร้อย ขับหนีไปเรื่อย ยังอยู่ในภารกิจโอ้โห อ่ะเราจะไม่ตัดหลบหนีอยู่ ตีเนียนไว้ตีเนียนไว้ อ้าวสถานีดับเพลิงมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันจะเห็นไหมวะ โอ้โหมารอบทิศเลย นะจอด มันกำลังตามหาเรา จอดก่อนรอเรื่อยๆ อ่ะหลังจากหลบหนีจอดรถทิ้งไว้ตั้งนาน โอ้โห ตกมาอีกวันหนึ่ง ยกมือขึ้นและยืนตรงที่ผมมองเห็นคุณได้ เอาละนายทำให้ผมได้นะเพื่อนโอเคนายรู้วิธีใช้ระบบจดจำใบหน้านั้นแล้วใช่ไหม กูคิดแผนดีๆออกแล้วเพื่อนไปใช้สวิตช์เทเวอร์ เลือกตัวละครไปใช้เทเวอร์อ่ะ ตกลงกำลังบูตเครื่อง คุณสามารถใช้แท่งในการเคลื่อนกล้องซูมเข้าและซูมออก มันจะรับคนเดินถนนที่ถือใบอนุญาตรัฐ เอส เอ ปี สองพันสิบสอง หากคุณกำหนดเป้าหมายไปที่พวกเขา เครื่องสแกนจะเข้าถึงฐานข้อมูลและดึงข้อมูลของพวกเขา เฮ้ย มาดูกันว่าเราจะสแกนเพื่อนของผมได้ไหม ตำแหน่งของ Franklin ถูกทำเครื่องหมายไว้บนฮัท บินไปที่นั่นแล้วสแกนเขา นี่ไงเจอแล้ว โอเค เราต้องสแกนเพื่อนของเราก่อน กดคลิกขวาเหรอ การสแกนร่างกายแบบเต็มตัวของเป้าหมายที่จะเปิดเผยชื่อและประวัติอาชญากรรม โอ้โห ทันสมัยสุดๆ กดคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายค้างเออ นี่กำลังสแกน Franklin คลินตัน เปิดเผยต่อสาธารณะเหรอ มีอะไรเหรอ Franklin ไอ้เวรเอ้ยบ้าเอ้ย ฉันมีอารมณ์เลื่อนนะเพื่อน สักวันจะไปรับพี่ชายมาทำอะไรบ้าๆสักอย่าง คุณต้องการให้ผมเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตัวแทน แอล เอส พี ดี ที่นั่งอยู่ข้างผมเหรอ เพื่อนรีบไปฮอวิกเถอะ เพื่อนที่เราตามหาอยู่ทางนั้น เดี๋ยวผมขึ้นรถตามไป ฮอก คุณได้ยินผู้ชายคนนั้นไหม ไม่ว่าคุณอยากจะไปที่ไหน สแกนเป้าหมายหาในฮอก <laughs> หานายฮอก คุณจับเพื่อนชาวแอฟริกันอเมริกันของผมเพียงเพราะทำผิดเล็กน้อยเหรอ แอล เอส พี ดี ทำให้ผมขยะแขยง ไม่ใช่กู ผมหมายความว่ามีคนไม่ดีอยู่ในแผนกนี้บ้างแต่การกล่าวหาเรื่องวัฒนธรรมเหยียดเชื้อชาติก็ คุณต้องการจะโกหกผมเหรอ คุณสามารถโกหกบนทางด่วนได้เหรอ เราทำงานเพื่อชุมชนเรามีโควต้าสำหรับชนกลุ่มน้อย ใช่ใช่กระบองของคุณมีโควต้าคนกลุ่มน้อย ผมน่าจะเอาเออ ดูสิ เรามาไกลขนาดนี้แล้วในสองทศวรรษที่ผ่านมา โอ้ คุณโชคดีมากที่ผมได้ใช้สิ่งนี้ด้วยมือและบินด้วยอีกมือหนึ่ง บินได้สบาย เชิญเข้ามา Franklin เราอยู่ในตำแหน่งเหนือถนนฮอวิก ผู้ต้องสงสัยชื่ออะไรบอกมา ชื่อเพื่อนคนนั้นก็คือแชทมาริแกนใช่ไหม แชทมาริแกน รับทราบแล้วอ่ะตรวจหาเป้าหมาย เป้าหมายเปราะบางมาก กำลังค้นหา ตรวจดูด้วยความระมัดระวัง ระวังตัวด้วย กำลัง scanning เนลสันสเตเตอร์เล่นกับทำความผิด ทำงานมาสิบปีแต่สิ่งเดียวที่พวกเขาใส่ใจคือผลกำไร ก็แน่นอนล่ะ ผู้ชายสองคนกำลังคุยกันอยู่บนดาดฟ้า ผู้หญิงอยู่ข้างล่างใส่บิกินี่ มาดูกันว่าเราสามารถเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกันได้หรือไม่ ประเทศเสรี ฉันรู้สิทธิของฉัน นั่นมันเขา คุณจับเขาได้แล้ว เธอโชว์มันออกมา เธออยากให้ผมดู คุณเป็นคนป่วยหนักมาก บอกตัวเองแบบนี้ต่อไปเถอะ เธอต้องการมัน ถ้าเธอต้องการมันทำไมคุณถึงแอบอยู่แถวนั้นล่ะ ฉันกำลังจะหลบหนี หาทางหนี ผมคิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือนะเพื่อน ผมไม่ใช่พวกโรคจิต คุณต่างหากพวกสวิงเกอร์ กรุณาอย่าตีเขา โดนเข้าให้แล้ว อย่าตีเขาอย่าทำลายเขา ผมมีสิทธิ์ถ่ายรูปสิทธิ์ของผม ทำไมเธอถึงไปเสริมหน้าอกถ้าเธอไม่อยากให้ผมมอง ทำลายสมองของเขาซะไอเวน ผมไม่ชอบบิกินี่ตัวนั้นเลย สีดำสวยกว่านะ โอ้โห มีการเลือกสี เราต้องโทรเรียกตำรวจแล้ว ขอพูดอีกคำเดียวว่า รับเขาไปอยู่ด้วย <laughs> ผมคิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง ฉีกไก่ของเขาออกสิ ผมไม่ได้ฆ่าหมาของคุณนั่นไม่ใช่ผม เอาแล้ว สแกนค้นหาต่อไป จับเขาได้แล้ว เข้ามาสี Franklin ผู้ต้องสงสัยไม่อยู่ในบริเวณนั้น ผมขอย้ำอีกครั้งว่าไม่พบผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ โอเคโอเค เขาอาจจะอยู่ทางตะวันออกจากตรงนั้นไปสัก สองสาม ช่วงตึก สแกนชุดเป้าหมายถัดไป โอ้โห มีตั้งสี่เป้าหมาย โอเค เอาเอาทีละอันสแกน ตรวจสอบ จูซิโอ ฟาบิโซ ผมจ่ายค่าจ้างของคุณอย่างเหมาะสม คาดว่าความกระตือรือร้นบ้างนะ ดูสองคนนี้กำลังตีกันดิ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่คนวัยกลางคนได้มีเพศสัมพันธ์กันในตอกตอกมืดๆ เมื่อพิสูจน์ว่าความโรแมนติกมันไม่มีวันตาย เข้าใจแล้ว อีกที่นึงที่นั่นไง ไม่ใช่ต่อมลูกหมากนะ <laughs> สแกน ผมรู้ว่าคุณกำลังจะไปทำงานกับสาวสวยพวกนั้น ความผิดฐานขับรถเร็ว ขับรถเกินกำหนด เราได้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว เรามองเห็นแชทมาริแกนแล้ว แต่ไม่เห็นรถเลย โอเค ดูสิเจ๋งเลยเราตามหาที่ขังเขาอยู่นะ หมาโอเคไหมอยู่ตรงนั้นแล้วระวังหน่อย รับทราบครับ ติดตามชาร์ตมูลิแกนเพื่อค้นหาว่ามันจอดรถไว้ที่ไหน ติดตามผู้ชายคนนี้ ชาร์ตมูลูแกนอืมเร่งกระทำความผิด จิปามาลูแกน <laughs> เอาควบคุมหมาของคุณซะไอเวน ใจเย็นๆนะเพื่อนเขาค่อนข้างเปราะบางทางอารมณ์นะ น้องหมา เยี่ยมมากเลย คุณทำให้เขาอารมณ์เสีย อ่ะ ตรวจจับไปเรื่อยๆ เอาสแกน เรามองไม่เห็นผู้ต้องสงสัยแล้วอาจต้องส่งนักบินลงไปลากเขาออกมา รอก่อนนะรอก่อนเขาน่าจะออกมาจากหลังตึกนั่นแล้ว โอเค ตึกบังนั้นนี่ไง ตึกมันบัง หากเป้าหมายถูกซ่อนไว้กล้องจะไม่ล็อกเป้าหมายจนกว่าเป้าหมายจะกลับมาอยู่ในมุมมองอีกครั้ง ผู้ต้องสงสัยกำลังเดินเท้า โอเค ผมเห็นเฮลิคอปเตอร์แล้ว ผมไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่นะ เอาไงให้ไง หลังคาบัง เออ เดินออกมาแล้ว โอ้โห ตรวจจับทุก เอฝีก้าวเลย ทุกวินาทีเลย ผู้ต้องสงสัยหยุดเดินดูเหมือนจะกำลังเข้าไปในโรงรถเล็กๆ โอเครับทราบ ผมจะไปเอารถ เฮ้ย หมาระยำซ้ำแม่ง โอ้ ไอเวท ไอบ้าเอ้ย ไม่เลย เอาเอา มันหลอก มันเห็นเราเหรอ เออ นี่ไง มันขับอีกคันนึง ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย ดูสิ คอยดูเขาไว้แล้วบอกผมด้วยนะ ว่าเขาอยู่ที่ไหน โอเค เอ พบผู้ต้องสงสัยกำลังเดินทางไปใต้บนถนนดัตไร ผู้ต้องสงสัยกำลังเดินไปทางทิศตะวันตกตามตรอกไปทางเอลลันโซ รายงานว่าขับไปทางไหน เฮ้ย ไอเวรนั่นอยู่ไหนวะ รถกำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือบนถนนเอลลันโซ วีวอวีวอ ขอแจ้งให้ทุกหน่วยงานทราบเนื่องจากเราอาจได้เห็นแซทไรสีดำมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกบนถนนฮาวอก ไม่หรอกเพื่อนคิดว่าคุณคงชอบความสมจริงนะ เออ โอเค กูไม่ทำอะไรหรอก <laughs> ได้แค่สอดส่อง เราบินอยู่สูงไง ซูม หน่วยเฮลิคอปเตอร์ที่สามเรามีรายงานการขับขี่ที่อันตรายใน sector ของคุณ อืมนี่คือเฮลิคอปเตอร์หน่วยที่สามรายงานนั้นเกินจริงไปมาก จบแล้ว ลูกชายคุณแชทเกิดจะทำคะแนนรวมได้สำเร็จแล้ว เออเออแชทมันใกล้เข้ามาแล้ว โอเค ผมเห็นไอ้เวนนั่นแล้ว ผมเข้าใจแล้ว โอเค กำลังตาม ไอ้หมากำลังตาม <laughs> ผมจะแสดงวิธีขับรถคันนั้นให้เขาดู คุณเห็นมันไหม ผู้ต้องสงสัยกลับไปที่เดลเปโรมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก แฟรงค์คุณต้องเร่งมันหน่อย เขาหนีไปแล้ว เฮ้ คุณคือดวงตาเทพของผมนะ พบเห็นคนขับรถประมาทขณะข้ามถนนโดเซตไร พบผู้ต้องสงสัยใกล้กับสำนักงานไรเวเดอร์ ไรเวเดอร์วาเดอร์ล่ะ เออ <laughs> ไปไหนวะ นี่ไง โอเค ขับไปไหนของมันวะ เฮ้ย เขาเลี้ยวเข้าไปในตรอกเดลโปเปโลแล้ว เออ เฮ้ มันอยู่ไหนเพื่อน ผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายที่พบเห็นใกล้อาคารจอดรถแนะนำให้ทีมภาคพื้นดินเคลียร์อาคาร ให้เพื่อนลดระดับความสูงลงเนี่ย เพื่อที่จะจะได้เห็นเข้าข้างในลึกๆหน่อย เข้าไปใกล้ๆ เข้าใกล้เพื่อจะได้ค้นหาได้ดีขึ้น ช้าๆไว้ กล้องตัวนี้ทำให้ผมเมานิดหน่อย ผมจะรุนแรงเมื่อผมรู้สึกคลื่นไส้ ผมขอโทษ ผมจะคอยดูแลเธอให้มั่นคง ยั่งยืน <laughs> โอเค ต้องทนุถนอมหน่อย กล้องตัวนี้แพง ทางออกลงรถทั้งหมดเปิดอยู่ ผู้ต้องสงสัยอยู่ในอาคาร ค้นหาต่อไป ผมมองไม่เห็นเขาเลยขอความช่วยเหลือหน่อยสิหนุ่มน้อยเขาอยู่ไหน เออคุณสามารถสลับไปใช้การมองเห็นความร้อนได้กล้องตรวจจับตอนกลางคืน night vision ถ้าคุณคิดว่ามันช่วยได้นะ โอ้คุณอาจจะได้พักผ่อนบ้างแล้ว คุณรู้ไหมผมคิดว่าผมกำลังมีความรู้สึกดีต่อคุณ โอเคนี่อาจช่วยได้ เออคุณยังเห็นผมอยู่ใช่ไหมผมอยู่กลางโรงรถนะ ใช้การมองเห็นความร้อนเพื่อระบุตำแหน่งของ Franklin ที่อยู่ตรงกลางลานจอดรถ อ่ะกดซูมเข้าแล้ว เมื่อก่อนโรงรถทุกแห่งเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อของรถกระบะ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่บนออนไลน์และมันห่วยมาก การนัดพบกับผ่านข้อความโต้ตอบแบบทันทีจะสนุกอะไร ไม่เลยไม่เห็นสนุกน่าเบื่อจัง <laughs> อ่ะ อ่า อะไรของมันเนี่ย ต้อง บ้าเอ้ย คุยอะไรกัน บ้าจริงๆไม่จริงไม่จริง ไอ้บ้า ชิบหาย เออเต็มส้วม <laughs> คำด่าแล้วอ่ะ ค้นหาเฮ้ยมีคนที่สามมา รับทราบเราตรวจพบการมองเห็น เฮ้ยลองมองไปรอบๆดูสิมีแหล่งความร้อนอื่นอีกไหม ซูม เจอคนคนหนึ่งยืนอยู่แถวรถกลางชั้นเลย เอาละมาดูกันดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เออเออนั่นไม่ใช่คนนั้น บ้าเอ้ยคนนั่นแหละที่ทำให้ที่นี่เหม็นไอ้สาเลวเอ้ย อาก อัก เข้ามาเลย น้ำหยดสุดท้าย คุณจะไปไหน เด็กดี มองหาแหล่งความร้อนอื่น ไอ้นี่หรือเปล่า สแกนด้วย มีผู้ชายอยู่ในรถทางขวาของผมดูเหมือนเขาจะคุยโทรศัพท์อยู่นะ เฮียมึงจะโทรเรียกตำรวจสหพันธรัฐมาเลยเพื่อน เฮ้ยไม่ใช่เขานะหมาเอ้ยหวังว่าไอ้เวรนั่นจะอยู่ที่นี่นะ ผมบอกคุณแล้วว่าผมต้องการบางอย่าง ไม่หรอกผมไม่ได้อยู่ในโรงจอดรถแน่นอน ผมไม่อยากคุยกับลูกเดี๋ยวกลับถึงบ้านค่อยไปดูแลลูก ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลาประมาณสิบแปดปีกว่าที่ลูกน้อยจะพูดอะไรที่น่าสนใจสักอย่าง ตกลงตามนั้น เรื่องที่ผมล่องเรือนะ พูดเกินจริงไปเยอะเลยนะรูปพวกนั้นมันทำให้เข้าใจผิด เออเออเหรอใช่แล้วนั่นต้องเป็นโทรศัพท์แน่ๆมองหาแหล่งความร้อนอื่น ค้นหาต่อไปเรื่อยๆมีทั้งหมดสี่คน ด้านข้างของที่จอดรถของเดลเปโรมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรถ เฮ้ยใครวิ่งมาวะ ไม่ใช่ฉันหรอกไอ้หมอนี่กำลังฝึกแส้อยู่ มองหาแหล่งพลังงานความร้อน คนอื่นๆมันพูดเลยวะไม่มีซับไตเติลกูแปลไม่ได้เลย <laughs> หาเรื่อยๆคนไหนใช่ไหมพูดสิใกล้ลงรถทางซ้ายมือของผมมีผู้ชายอยู่ในรถดีกว่าเขาอีกคันนี้เหมาะกว่านะเอาสลับ มา
Hey, that's the motherfucker.
เฮ้ยนั่นมัน ไอ้เวนนั่นขอบใจนะเทเวอร์ฟิลิป
Thank you, Trevor Phillips.
I know you think this car might be worth something,
เข้าไป
but it ain't.
จัดการไอ้นี่ ซะ
'Cause it ain't got no resale.
มันพูดอะไรวะ
Zilch. They only made ten of these.
ไม่มี
Think anyone's gonna take it off your hands? It's too hot.
ให้เรารวบหรืออะไร
Walk away, gangster.
เดินออกไปเลยไอ้พวก อันธพาลเดินออกไปเลยกูไม่เดินออกอ่ะกูเอา
Walk away.
มารถเฮ้เฮ้เฮ้ไม่อย่าเอารถกูไป
Hey, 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 hey! Hey! Ah, no!
ไม่รถกู <laughs> โทรเอโทรหาเจโมลี่
Mister Clinton.
นายคลิน ตันเฮ้ยมอลลี่ใช่ไหม
Hey, Molly, right?
ผมซื้อรถคัน
I got that car for y'all.
นั้นให้พวกเธอนะ
The Z-type?
รถซีแท้เหรอ
Mister Weston will be glad you caught us.
เวส ตันคงดีใจนะ ที่คุณจับ
He wanted to see it before we took off.
เราได้เขาอยากเห็นมันก่อนที่เราจะบินขึ้น
We're on the way to his personal hangar at Los Santos International.
ไป เรา กำลังมุ่งหน้าไปยังโรง เก็บเครื่องบินส่วน
I'll tell them to expect you at the gate.
ตัวของเขาที่สนามบินนานาชาติลอสซานโตส
All right.
ผมจะบอก
Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International.
พวกเขาให้รอคุณอยู่ที่ประตูรับทราบโอเคเราต้องขับรถคันนี้ไปที่สนามบินรักษาสภาพรถให้ดีด้วย
Shit, I think they both gonna be here, dog.
เชื่อผมคิดว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นทั้งคู่นะหมาเดวิดกับมอลลี่ผมขอท้าทายมอลลี่หน่อยเพื่อนเอ๋ยผม
Devin and Molly. Man, I ain't hitting on nobody for you, man.
จะไม่จีบใครเพื่อ คุณหรอกนะเพื่อนโดยเฉพาะเธอเอาละทำไมจะไม่ได้ล่ะถึงเวลาที่ผมต้องลงปักหลักฐาน
Least of all her.
ได้แล้ว
Shit, man, you need like a lion tamer or some shit.
เชื่อ เพื่อนแกต้องมีคนฝึกสิงโต หรืออะไรสักอย่างสิไอ้ผู้หญิง
This girl, man, she got balls, dog, but she needs some serious stones to handle your ass.
คนนี้เธอมีใจ กล้านะแต่ เออเธอมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆสักก้อนถึงจะจัดการคุณได้ขอแค่ได้ทักทาย
Man, I ain't gonna be a part of that.
ผมจะไม่ เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นหรอกหลังจากทุกอย่างที่ผมทำเพื่อคุณคุณก็เป็นเหมือนไมเคิลเลยเอาละแชทผู้เฒ่าที่แขวนคออยู่ได้ไปแจ้งความว่ารถถูกขโมยไปเอาเหรอมันไม่ mark แผนที่ให้เราเหรอเอาไปที่สนามบินสังเกตที่เออนั่นแหละเส้นรันเวย์แล้วไอ้ชาร์จที่แขวนคอ
And I spared this motherfucker.
ที่รถ ถูกขโมยมา เชี่ยแล้วผมก็ละเว้นเว้นแต่ไอ้เวรนั่นด้วยชิบหายแล้วเจอตำรวจไล่ล่าอีกแล้วเอาหนีตำรวจอยู่ในภารกิจอีกแล้วเราต้องไปที่สนามบินเลยเออทางไปสนามบินอยู่ไหนวะต้องลงไปข้างล่างเหรอว่าต้องยูเทิร์นรถออกทางลัดก็ไม่ได้เข้าทางนั้นได้ไหมโอ้เป็นแม่น้ำนี่ไม่ได้โอเคหลบหนีตำรวจก่อน อ่ะ เฮ้ยมันขี่มาวะ เอาละถอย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  ถอยลง เราต้องรักษาสภาพรถให้ดีห้ามชน ชนนิดชนหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกอืมโอเคมันเห็นเราไหมโอ้โหสองดาวนะ มันมาเส้นนี้แล้ว หวังว่าคงไม่ขับรถลงมานะ ขับไปเลยไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจทางนี้ โอเค เคลียร์ ปลอดภัยแล้วโอ้โห เอาเอาเอา เอาโอเคบีบแตรทักทาย <laughs> ไม่เกี่ยวจ้ะ ไปเที่ยวริมชายหาดมา ไปเอสูดอากาศหายใจที่ริมชายหาดริมเลไม่ใช่ริมทะเล อันนี้เป็นแม่น้ำ ออกมาจากเอทะเล อืม ขับรถไปต่อ ยูเทิร์นตรงนี้เออเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวเสียสุดโอ้ยชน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 อุ้ยเฉียด เกือบ mission fail แล้ว อืม ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยเอาอุ้ยโดนจะได้เอ้ยไม่เป็นไรแต่อันนี้แต่หน่อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้รถ เป็นรอยให้มากกว่านี้โอ้โอ้อีกแล้วอือดูดิ เอ ไอ มันขับรถยังไงของมันวะ <laughs> หักหลบแล้วแต่มันก็เบรกนะเออ <laughs> เอาละลงมาทางด่วน ไปสู่เส้นทางสนามบิน โอเคลงตรงนี้ถูกแล้ว ใกล้ถึงแล้ว หืมเหยียบ โอเคอะไรนี่ เลขหนึ่งเลขสองคืออะไร โอ้ไป airport สนามบิน จุด ส่งผู้โดยสาร <coughs> เลี้ยวตรงไหนเลี้ยวนี้เออ ทางพิเศษ โอเคเข้าทางนี้ล่ะ จอด
Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here.
เฮ้ผมควร จะได้พบกับเดวินเวส
Mister Weston's hangar's up there on the left.
ตันที่นี่ โรงเก็บเครื่องบินของมิสเตอร์เวสตันอยู่ตรงนั้นตรงไปเลย เลี้ยวซ้ายมือข้างหน้าเออ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหมมาให้ตรงด้วยนี่ไงจุดสีเหลืองให้จอดมาถึงแล้วจ้ะ เบรกโอ้เธออยู่นี่เธอมาแล้ว
Oh, there she is. <laughs>
ฮ่าดีใจโอ้คุณรู้ ไหมว่าถ้าสาวงามคนนี้เป็น
You know, if this beauty was a woman, I'd have to break my twenty and under.
ผู้หญิง ผมจะทำลายกฎ เกณฑ์ยี่สิบประการของผมให้ได้
Man, I just stick to driving, all right?
Hey, tell me something.
พี่ชายผมจะขับรถต่อไปโอ
You know how many of these things they made?
เคไหมเฮ้บอก ผมหน่อยสิว่าคุณรู้ไหมว่าพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ไปกี่อย่างสิบอย่างพอดี
Uh, shit, like ten? No, not like ten, man. Exactly ten.
โอ้ว้าว
Oh, wow.
คุณเป็นคน ประเภทนั้นใช่ไหม
You one of them type of dudes, huh?
บอกคุณบางอย่าง
Tell you something. How'd you like to drive a car like this one?
สักวันหนึ่งคุณคง อยากขับรถแบบนี้บ้างใช่ไหมล่ะจริงดิ
For real.
แบบนี้เหรอหรือนี่
Like this or this?
Oh, <laughs> man, right back at me, homie.
โอ้โหกลับมาหา ผมเลยนะ เพื่อน ดีจริงๆนะรู้
Really nice.
ไหม
Hey, you know something? You're not like those uh, snowbird retiree pals of yours.
คุณไม่ได้เป็นเพื่อนๆที่เกษียณ เป็นคนชอบหนีหนาว พวกนั้นหรอกคุณ
You are sharp.
ฉลาดเฉียบแหลมเพื่อนพี่
Man, I'm just looking for a paycheck for my service.
ชายผมแค่กำลังมองหาเงิน เดือนสำหรับ
Don't worry, it'll come.
บริการของผม
That'll come.
ไม่เป็นไรเงินเดี๋ยวมันก็
But right now, it is life lesson time, pal.
มา แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลา เรียนรู้ชีวิตแล้วนะเพื่อน
You have got to wake up to what's real in this situation, bro.
คุณต้อง ตื่นขึ้นมารับความจริงในสถานการณ์นี้นะ พี่ชายพาผมไปใช่ไหมผมคือโอกาสเป็นคนรักษาความ
Take me, right? I am opportunity. I'm security.
ปลอดภัยผมเป็นคนรักรถเร็วและชอบเป่าตัวตลกสองคน
Fast cars, blowjobs, world on a plate.
นั้น
Those two clowns,
โอ้ไม่เลยเพื่อน
Oh man, they are the worst kind of disaster that could ever come down.
พวกเขาเป็นภัยพิบัติที่เลวร้าย ที่สุดที่สามารถ เกิดขึ้นได้
They are whole core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation.
พวกเขาพัง ทลายลงอย่าง สิ้นเชิง และคุณก็แค่ยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อรับรังสีปริมาณ
You have got to take stock, man.
มากคุณต้องทำการประเมินสต็อกนะเพื่อนโทรมาด่วนก่อน
Make that call before it's too late.
ที่จะสายเกินไป
Yeah, all right, man. I will.
โอเคครับพี่ ผมจะทำ
Before it's too late, man.
ก่อน ที่จะสายเกินไปนะเพื่อน
Yeah, yeah.
เออ กูเข้าใจแล้ว
Just take any car and go.
แค่ขึ้นรถคันไหนไปก็ได้เลย เลือกเอาเลย เหลืออยู่สองคันนั่นแหละ อืม ขอบคุณที่มาส่งรถให้เจนนะ <laughs> เอาเอาเครื่องบินจะบินไปไหนวะ ขับรถออกไปที่ทางออกจากสนามบิน อ่ะ ขับรถออกไปจากสนามบิน ไปทางเดิมใช่ไหม เอาทางนี้ ไม่ใช่ทางออก อ๋อ ออกทางนั้น เออนึกว่าจะเข้าทางเดียวออกทางเดียวได้ เฮ้ย มีรถคันนั้นด้วย ไม่เอาคันนี้ละอืม รถซูเปอร์คาร์ของใครไม่รู้ โอเค มาจอดตรงนี้ เพื่อเสร็จภารกิจ mission complete ตาในท้องฟ้า เอา <laughs> ตาในท้องฟ้า โอเคครับสำหรับ part นี้ ก็ลาคุณพี่ๆ คุณเพื่อน แล้วก็น้องๆที่น่ารักไปก่อน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ